ให้ปลาฉันหนึ่งตัว ฉันมีปลากินแค่หนึ่งวัน สอนให้ฉันหาปลา ฉันมีปลากินตลอดไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
My name is อุบลศรี ชำเรือง
My name is สิริวิมล กันธะวัง
My name is พีรพัฒน์ แซ่หย่าง
We are the third year student of Payap Technological and Business College.
พวกเราเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม
My advisor is อภิวัต คำปินตา
อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการอาจารย์พิวัฒน์คำเป็นตา
And importance. Nowadays, the people place great importance on seasoning. The operator has produced food seasoning product in response of customer. However, the seasoning contain a wide range of additives such as M S G, sodium, and disease-causing substance. Those substances are unhealthy and blame to the body. And the health department survey found that Thai people receive high average sodium. This is the most twice as high as the World Health Organization recommend value. Therefore, we invented health and convenience.
ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ คนไทยนะคะได้บริชอบบริโภคผงปรุงรสนะคะ ในการที่จะนำไปประกอบอาหารเพื่อเพิ่มรสชาติให้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ ผู้ผลิตนะคะ ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสเนี่ยเขาก็ได้ผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยทุกคนรู้ไหมคะว่าในผงปรุงรสที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีโซเดียมและผงชูรสค่ะ ซึ่งเป็นสารที่ให้โทษต่อร่างกาย อาจจะทำให้เป็นความดันโลหิตได้ง่ายนะคะ ค่ะ และทางกรมอนามัยโลกนะคะ ก็ได้ทำการวิจัยนะคะ ผลของของโลกนะคะ ก็คนไทยเนี่ยมีการบริโภคนะคะ ผงปรุงรสเนี่ยมากเป็นสองเท่ากว่าที่กรมการอนามัยโลกเขาได้ตั้งไว้ค่ะ ค่ะ และทางผู้ผลิตโครงการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ Magic seasoning Powder เนี่ยก็ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ที่ต้องการรักษาสุขภาพแล้วก็ความสะดวกสบายค่ะ
The objective research, the first to study how to making Magic seasoning Powder, and the second continue study the customer satisfaction.
วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำงานผลิตภัณฑ์ของ Magic seasoning Powder ของผงปรุงรส สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภค Magic seasoning Powder
The ingredients: Himalayan salt two hundred gram, chicken breast five hundred gram, Pork roll five hundred gram, shiitake mushroom five hundred gram, anchovy five hundred gram, stevia sugar two hundred gram, and last pepper one hundred gram.
ส่วนประกอบได้แก่เกลือหิมาลัย สองร้อย กรัม อกไก่ ห้าร้อย กรัม เนื้อสันในหมู ห้าร้อย กรัม เห็ดหอม ห้าร้อย กรัม ปลากระตัก ห้าร้อย กรัม น้ำตาลหญ้าหวาน หนึ่งร้อย กรัม พริกไทย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ วิธีการทำมาเราจะนำปลากระตัก อกไก่ เนื้อหมูสันใน เห็ดหอม ไปตากแดดให้แห้ง แล้วเราก็จะนำมาปั่นให้ละเอียดค่ะพอนำปั่นให้ละเอียดแล้วเราก็จะนำไปคั่วให้หอมเหลืองเพื่อไล่ความชื้นค่ะ แล้วเราก็จะนำมาผสมกับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็คือพริกไทยน้ำตาลหญ้าหวานและเกลือหิมาลัยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เรานำมารวมกันแล้วก็เอาไปตำอีกรอบค่ะ เพื่อความละเอียดค่ะ แล้วก็เอานำมากรองอีกทีนึงแล้วก็นำใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ ประโยชน์ด้านผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคจะมีทางเลือกในการบริโภคมากขึ้น และผู้บริโภคจะได้รับผงปรุงรสที่ดีต่อสุขภาพค่ะ และประโยชน์ทางด้านผู้จัดทำนะคะ ได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ค่ะและงบประมาณทั้งหมดนะคะที่เราใช้ไปนะคะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะได้ Magic seasoning Powder นะคะ ทั้งหมด สี่ รสชาตินะคะ รสชาติละ สาม ซองค่ะ และราคาต้นทุนนะคะอยู่ที่ซองละ สิบแปด บาทค่ะ และราคาขายนะคะอยู่ที่ซองละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ จากวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะคะ เรานะคะได้ Magic seasoning Powder นะคะ ทั้งหมด สี่ รสด้วยกันค่ะ ได้แก่รสหมู รสปลา รสไก่ และก็รสเห็ดหอมค่ะ ซึ่งทั้ง สี่ รสนี้นะคะ เรานั้นไม่ผสมผงชูรสนะคะ และก็ยังไม่ผสมสารกันเสียด้วยค่ะ
ค่ะและในวัตถุประสงค์ที่สองนะคะ นั่นก็คือการสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคนะคะ เราก็ได้ไปสำรวจพ่อค้าแม่ค้านะคะ แล้วก็อาจารย์ในคณะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ก็ได้ผลเป็นว่ามีความพึงพอใจสูง แล้วก็ชอบรสปลาแอนโชวีมากที่สุดค่ะ เพราะมีความหอมแล้วก็กลมกล่อมค่ะ ทานได้กับข้าวสวยหรือว่านำไปปรุงอาหารก็ได้ค่ะ พวกเรา Magic Seasoning Powder ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้